ครับสวัสดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มี รถแห่กับบ้านไหนเนาะนี่ครับ
อ๋อรถแห่บ้านบัวสามครับ
บัวสาม
ครับ
ได้ทำมานานยังครับเนี่ยเป็นปียัง
ได้ประมาณยังครับเพิ่งเริ่มครับได้ประมาณสองเดือนครับสองเดือน
เพิ่งเริ่ม อ่าอยู่ครับอันนี้คุณพ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
พ่ออุดมครับพ่ออุดม
พ่ออุดมทำงานอยู่อำเภอเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ลูกชายชื่ออะไรลูก
อยู่ชื่อเดียวครับเดียวครับ
ชื่อเดียว เอาทำงานเป็นทหารไม่ใช่นี่
ใช่ครับใช่อันนี้อาชีพเสริมครับอาชีพเสริมครับฐานไม่พอไม่พอกิน
อาชีพเสริมมาช่วยพ่อ เอามีรับงานอะไรช่วงไหนบ้างหรือว่าหาจังหวะ
รับงานก็จะมีทั้งคาราโอเกะเครื่องไฟครับรับงานพิธีต่างๆครับมีทีมงานรถแห่ด้วยก็นี่เพิ่งเริ่มทำครับเริ่มทำ
เพิ่งเริ่มทำ
ครับ
อ่าอยู่บ้าน
บ้านบัวสามครับ
บัวสามอยู่
ครับผมโนนสูง
อยู่ติดเลยบัตรไปนิดนึงแถวนนเกษตรนั่นเนาะ
ครับเลย ครับผม
อ๋อสนใจก็มาอุดหนุนได้
ได้ครับผมราคามิตรภาพครับมีน้อยมีมากคุยกันได้ครับได้ครับ
เนี่ย พูดได้เนาะอ้าวขอบอกเบอร์หน่อยครับ
เบอร์ศูนย์แปดหกสองหกสองเก้าเก้าสี่ห้าครับผม
ศูนย์ ศูนย์แปดหกสองหกสองเก้าเก้าสี่ห้าเบอร์ลูกหรือเบอร์พ่อ
ครับ เบอร์พ่อครับพ่อ
เบอร์พ่ออุดม
ครับ
หรืออาจจะไป
นี่ผู้จัดการ
ติดต่อก็อำเภอก็ได้เสาร์อาทิตย์มาได้เนาะ
ได้ครับ
โอเคครับหรือเย็นๆมืดๆก็ได้อ๋อเลิกงานได้โอเคครับ
งานลงงานเรียกคาราโอเกะได้ครับ
เนาะหลังเกษียณค่อยว่ากันปีหน้าค่อยว่ากันเต็มที่
ครับผม
ครับวันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้นักร้องมาจากไหนเนาะ ทีมงานอุดมซาวด์ครับบัวสามครับโอ้ จะได้ครับทีมงานรถแห่ครับ สนใจมาซื้อมาเออมาซื้อมา อุดมซาวด์ครับ รถแห่ศูนย์แปดหกสองหกสองเก้าเก้าสี่ห้าครับ
นางพิมพ์นางพรหม
สนใจมา
คิดถึงใจถึงช่วยจัดแถวรำให้สวยหน่อย
อุดมซาวด์ครับ
จะห้าปากห้อยโหห้าร้อยสักษาราสิจะห้าเว้ย
โอเคครับอุดมซาว ศูนย์แปดหกสองหกสองเก้าเก้า ติดต่อได้นะครับอุดมซาวตัวครับ รถแห่ครับ อุดมซาวศูนย์แปดหกสองหกสองเก้าเก้าสี่ห้า